<laughs> มันหนักเหลือเกินครับผม ตอนนี้ผมกำลังแบกเจ้าตัวหนึ่งนะครับที่มันหนักมาก นั่นคือเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าหมึกยักษ์ครับผมหมึกยักษ์ Colossal Squid นะครับน้ำหนัก หนึ่งพันหกสิบสี่ กิโลครับเพิ่งตกได้เมื่อกี้สดๆร้อนๆตกยากมากนี่ขนาดใช้เบ็ดที่แบบตกง่ายๆนะคือจริงๆอันนี้นั่งฟาร์มอยู่นะแต่ว่ามันมีแสงสีเหลืองมานะครับก่อนหน้านี้ผมตกได้เนสซี่นะครับแต่ว่าไม่ขึ้นมาครับผมเพราะว่าเหมือนกันเลยครับมันตกยากลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือบาร์นี่แบบถ้าพลาดนิดเดียวฟุบหายไปเลยอะแล้วกว่าจะขึ้นขึ้นทีละนิดทีละนิดส่วนเจ้าหมึกนี่คือตัวที่สองนะตัวแรกเมื่อกี้ตกไม่ขึ้นอ่ะหมึกยักษ์เรียบร้อยต่อไปคือเนสซี่นะครับเจ้าเนสซี่เนี่ยจะมาที่แสงสีทองที่ชื่อว่า Faithful Pool นะครับจะเป็นอีเวนท์ที่สุ่มมาเรื่อยๆในเซิร์ฟ วี ไอ พี ก็มีแต่ว่าเหมือนจะอยู่สั้นกว่าในเซิร์ฟปกตินะเซิร์ฟปกติเหมือนจะอยู่นานมันใช้วิธีการเปลี่ยนเซิร์ฟที่เซิร์ฟปกติได้นะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเซิร์ฟที่มีแสงสีทองนะครับแต่ปัญหาก็คือเกม lag มากเน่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 ผมได้ trick ใหม่มา trick ในการตกปลานะครับคือทุกคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรือรำคาญกับการที่ต้องกดกดปุ่มเขย่านะครับกดปุ่มเช็คเรามีวิธีในการกดปุ่มแบบง่ายๆนะครับอันดับแรกให้มาดูตรงนี้ฮะที่ setting นะครับดูว่า ยู ไอ Navigation Toggle เปิดอยู่ไหมให้เป็น on นะครับหรือว่าเปิดอยู่ต้องยืนตรงที่ไม่มีปุ่มให้กดอย่างนี้ห้ามมีปุ่มให้กดอย่างนี้ตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีแล้วก็กดตรงนี้นะครับเป็นโหมดภาพถ่ายแล้วก็เหวี่ยงเบ็ดไปปกติเสร็จปุ๊บกด backslash ปุ่มนี้จะขึ้นมาแล้วเราก็กดปุ่มชี้ลงล่างให้มาอยู่ที่คำว่าเช็คทีนี้ก็กด enter กับปุ่มลงล่างสลับกันเรื่อยๆมันจะเร็วมากมันจะเร็วมากๆครับคืออันนี้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันในการให้คนที่เล่นโดยที่ไม่มีเมาส์ใช้นะฮะใช้ปุ่มกดทั้งหมดเราเอามาประยุกต์ใช้กับตรงนี้ได้มันเพิ่มโชคด้วยใช่ไหมกดปุ่มเช็คเยอะๆเนี่ยมันเหมือนจะได้ปลาดีๆเยอะขึ้นนะที่ได้เจ้าหมึกยักษ์เมื่อกี้ก็ใช้วิธีนี้นะฮะกดกดกดไปเรื่อยๆเนสซี่ก็เหมือนกันสักครู่หนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งครับนี่คือเสื้อครับผม <laughs> นี่คือเสื้อฮาโลวีนครับเสื้อ I'm noob halloween ครับผมนี่คือเสื้อที่เหมาะกับการใส่ในช่วงฮาโลวีนคริสต์มาสก็ได้ปีใหม่ก็ได้แต่วันนี้ไปตกปลาหยิบไม่ทันครับผมหยิบเสื้อไปไม่ทันแต่ว่าแวะมาให้ดูครับนี่คือ I'm noob เวอร์ชันฮาโลวีนนะครับโอฟสิบ Robux ครับผมมีจำหน่ายแล้วที่ลิงก์ด้านล่างนี่เลยนะครับขอบคุณมากครับผมไปตกปลาต่อละเหวี่ยงเบ็ดไปนะครับกด backslash กดปุ่มลงล่างแล้วก็กด enter แล้วก็กดสลับกันเรื่อยๆนะกดตรงด้วยเพิ่มโชคได้เยอะขึ้นด้วยเผื่อจะมาอีกสักตัวหนึ่งตอนนี้กำลังฟาร์มเงินเพื่อซื้อเบ็ดตกปลาแสนหนึ่งนะครับกำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาไหนดี King Rod หรือว่า Mythical Rod ที่ร้านพ่อค้าพเนจรมันเก็บยากเหลือเกินนี่เพิ่งจะหกหมื่นนะเล่นตั้งแต่เมื่อคืนเล่นนานๆก็ไม่ไหวนะมันเมื่อยมือมันต้องกดไปเรื่อยๆอ่าได้แล้วนี่ไงเห็นไหมลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะเป็นซีพิคเคิลหรือเปล่าไม่ค่อยสู้ด้วยน่าจะใช่ เจ้าหมึกเมื่อกี้คือแบบสู้สู้นานมากเห็นไหมฮะมันลบ progress ไปเยอะอะถ้าเกิดพลาดช่องนี่คือแถบหายไปเยอะเลยนะฮะ อะไรเนี่ย ดูสิ เลเวลสิบสี่แล้ว Mythic Fish อืมจะสู้ตัวนี้ได้เหรอ <laughs> ภูมิใจภูมิใจนี่ถ้าเกิดอยู่แถวๆเก้าอี้นะครับมันจะไม่ได้นะเพราะว่า ตรงปุ่มนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งปุ่ม ยู ไอ ถ้าเราเลื่อนลงมามันมีโอกาสจะไปโดนปุ่มนี้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ไม่มีปุ่มอื่น โอ้สีเหลือง Legendary ใช่ไหม เดี๋ยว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  สู้ไม่ยากสู้ไม่ยากอย่าพลาดอย่าพลาด น่าจะปลาฉลามเลยพวกนี้ ฉลามฉลามปากเลื่อยตัวใหญ่แต่ราคาก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่าเจ้าหมึกเนี่ยน่าจะหลายพันระดับ mythic แถมเป็นพันกิโลต่ำๆต้องห้าพันอ่ะเจ้าหมึกหมึกยักษ์ กว่าจะตกได้ อืมได้อีกแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็น Mythic Fish มันได้ง่ายมากเลยฮะวิธีนี้ โอเค Mythic Fish มาอีกแล้วครับโอ้โห อันนี้ใช่เลยครับผมดูแถบนะฮะ ดูแถบนะครับ <laughs> โอ้โหอย่าไปด้านนู้นเยอะเห็นไหมมันลดลงเร็วมาก อือ อือ เอออย่าขยับไปเร็วสิ เออโอ้โห เอาสักทางหนึ่งครับ อย่าไปอย่าไปหลายที่ ขอร้องละอย่าไปหลายที่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเย้ โอ้โห หนึ่งพันห้าสิบห้ากิโลตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ สองตัวแล้วครับอันนี้คือตัวแรก ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง เออเห็นความต่างอยู่นะฮะ นี่ <laughs> ตกยากขนาดนี้สักห้าพันน่ะตัวหนึ่ง อย่าน้อยกว่านี้เลย เหมือนเดิมฮะ ปิด โดนทุกการเขย่า โดนหมดอือฮึ นี่ไงไฟฟูพูครับมาครับเนสซี่มาฮะ <laughs> แต่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยมันอยู่แป๊บเดียวเอง ในเซิร์ฟปกติผมไปตกอยู่นานเลยนะยังไม่หาย เซิร์ฟ วี ไอ พี ตกแป๊บเดียวหมดแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ว่าเซิร์ฟปกติมันมัน lag ไงมันตกยากต้องเป็นแสงอย่างนี้จะมีโอกาส spawn เนสซี่ขึ้นมา มา มาให้เห็นหน่อยเนสซี่โอ้ ใช่ไหมเนี่ย เป็นสีน้ำเงินเป็นอีเวนต์ครับไม่รู้ปลาอะไรฮะอ๋อปลาโครงกระดูก ปลาที่เป็นก้าง ตัวเล็ก ราคาไม่แพง ใช่ไหม อ๋อนี่ปลาเอ้ยตัวนี้ไม่เคยได้ปลาซอมบี้ครับไม่เคยได้ฮะเคยได้แต่ปลาที่เป็นก้าง เป็นอีเวนต์ฮาโลวีน อันนี้ปลาเป็นซอมบี้ โอเคตอนนี้น่าจะได้สักหมื่นหนึ่งแล้วนะฮะในตัว หมึกยักษ์สองตัว ปลา mythical อีก สามสี่ ตัวน่าจะถึงหมื่น โอ้โห ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินอีเวนต์เหมือนกัน น่าจะเป็นปลาก้างมั้ง อะไรอะเออ What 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 สองพัน โอ้ปลาอยู่ไหมปลายังอยู่ อ๋อกูฟิตหรือเปล่าเมื่อกี้ Why Why <laughs> ตก backroom เหรอแต่อยู่กลางทะเล backroom ไม่มา <laughs> กลายไปอยู่ใต้ทะเลแทน อยู่ๆหายไปใน backroom โอ้ยดีที่ปลายังอยู่นะ หมึกละหมึกหมึกหมึก หมึกยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ยังอยู่โอเคครับ อะไรก็ไม่รู้อยู่ๆล่วงเฉยเลยเรือหายเหรอ หรืออะไร ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยผมว่าเขาหักเงินเยอะไปนิดนึงนะจมน้ำเนี่ยสักห้าร้อยอ่ะกำลังโอเคอยู่ ปิดโหมดถ่ายรูปไม่ได้ครับเปิดโหมดถ่ายรูปไม่ได้ บั๊กเรียบร้อยครับเกม <laughs> อ่าตรงไหนนะที่เปลี่ยนขนาดปลา ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงใช้สามร้อยสามสิบแปด เป็นการแบบสุ่ม ถ้าถามราคาคือตรงนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ครับโอ้โห สองตัวก็หมื่นหนึ่งแล้วครับ รีบ sell ก่อนเลยครับ ห้าพันเจ็ดร้อย เรียบร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย อ่ะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้น่าจะถูกกว่าเล็กน้อย หมึกยักษ์เหมือนกันตัวเล็กกว่านิดนึง สัก ห้าพันห้าร้อย ไหม ห้าพันเจ็ดร้อย เหมือนกันครับ เจ็ดหมื่นสองพัน แล้วฮะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ Mythic Fish หนึ่งจุดสี่ กิโลเออถ้าเอาอันนี้ไปเปลี่ยนล่ะ Mythic Fish ลองดูหน่อย ศูนย์จุดเก้า กิโลนะฮะอันนี้ถ้าขายเนี่ยได้เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วถ้าเกิดลองสุ่มดูสามร้อยสามสิบแปดบาทกลายเป็นอะไร Lucky Roller จาก ศูนย์จุดเก้า เป็นหนึ่งกิโลเพิ่มขึ้นมานิดนึง หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ยเพิ่มมาสองร้อย จ่ายไปสามร้อยเพิ่มมาสองร้อยคุ้มไหมเนี่ยขออีกนิดนึงเพิ่มมาอีก ศูนย์จุดสี่ กิโลอ๋อมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วมีโอกาสลดใช่ไหมตอนนี้ หนึ่งจุดสี่ กิโลฮะ ใช้ไปเกือบเจ็ดร้อย ได้เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ สองพัน อืมมันก็คุ้มอยู่นะ สองพัน เหมือนกันโอเค Zombie Fish น่าจะไม่แพง หนึ่งร้อยสิบสี่ เห็นไหมอ่ะส่วนที่เหลือก็ sell all ไปเลย ห้าพันแปดร้อย ได้มา แปดหมื่นหนึ่งพัน ฮะ โอ้เสียดายมากเมื่อกี้ที่ร่วงลงไป คลิปหน้าน่าจะได้แสนหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะซื้อเบ็ดอันไหนดีเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ